ดอกนี้เลยเรียบร้อย รู้แล้วบอกเลยว่ารู้แล้วเออ นี่ไงครับผมบอกเลยโคตรซิ่งเลย
ผมแค่เธอเพชรมีบัญชีเขียนว่าบารมีพ่อเช้าตุรกีเย็นก็ไปตีกอล์ฟบินไปโตเกียวก็ไปบัตรตีพ่อแต่ว่านาฬิกาพ่อก็ใส่จีชาร์จพี่ไม่โคตร
คำเตือน
โอเคผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดีสาวีดาทุกท่านนะครับผมเออวันนี้พบผมอีกแล้วนะครับทุกคนอาจารย์จิ้มนะครับผมหรือว่าช่องอย่าเถียงจานนั่นเองนะครับท่านนำมาวันนี้อยู่กันที่เกมตลาดน้ำนั่นเองนะครับท่านน้ำเออเกมนี้อยู่ในค่าย pg สล็อตนะครับทุกคน เออดูว่าสล็อต pg นั่นเองนะครับท่านนำมาเดี๋ยวผมพาไปเล่นทุนน้อยๆการไล่ bet ทุนน้อยๆนะครับท่านน้ำเออก่อนจะไปรับชม ฝากกด subscribe ไว้ก่อนเลยเออกด subscribe กดกระดิ่งไว้ก่อนเลยครับผม ถ้าไม่ชอบค่อยถ้าชอบค่อยกดไลค์ตอนจบคลิปก็แล้วกันนะครับทุกท่านเออใครที่ใจดีกดไลค์ก่อนก็ได้นะครับทุกคนวันนี้ ทุนสองร้อยสิบเก้านะครับทุกคนเออทุนสองร้อยสิบเก้าขอเริ่มที่ bet ห้าเลยดีกว่าทุกคนนะ บอกเลยว่าขอเริ่มที่ bet ห้าดีกว่านะครับผมบอกเลยว่าสูตรนี้มาจากดาวอังคารครับผมเออ ไปสูตรจากดาวอังคารนี่ ไรนอก สิบหมุนหมุน auto สิบทีครับผมทุกคนเปิดเทอร์โบด้วยนะครับทุกคนนะเออไปครับจอค่อยมาดิบอกเลยว่าต้องมาแน่ไม่จ๋าเออไหลต่อไหลกันไปรวยกันไปยาวๆวันนี้บอกเลยขอปังๆ ขอสวยๆงามไปครับผมโอ้โหดอกนี้ไม่มาเลยว่ะมันไม่มาเลยเออไปครับผมไปไปหนึ่งตัวก่อนอุ้ยไปครับอีกห้าไม้ห้าหมุนดอกนี้มาดิ มาไม่มาโอ้โห อืม เฮ้ยไปครับผมไหลกันไปต่อทุกคนเออบอกเลย อดใจรอสักแป๊บหนึ่ง จริง บอกเลยอดใจรอแป๊บหนึ่งจริงมาครับผมไหลไปชัวร์งามๆขออนุญาตกดอีกสักห้าที หนึ่ง สวย เอาดิ สองสวยเออ วายแบบนี้วายแบบนี้สวยดิครับผมไปครับผมไปอุ้ย เรียบร้อยดอกนี้ทุกคนไปครับงามๆไปครับงามๆเออให้ผมเราปั่นให้ได้เราปั่นเป็นห้าให้ได้สามร้อยนะครับทุกคนแล้วเราขึ้นเป็นสิบเราปั่นเป็นห้าได้สามร้อยแล้วคุณนะแล้วก็เราขึ้นไปเป็นสิบนะครับทุกคนไปครับผมขอต่อเลยกว่าไปจ้อเขาให้สวย มาดิจัดไปขอแหลมงามยาวๆสวยดีครับแบบนี้เออไป อีกนิดเดียวมาดิ จีมาเธอแรกโอ้โหจีไม่มาทุกคนเสียดายจัดไปครับหมุนต่ออย่าไปรอแร่ครับผมเออเอาดิโอ้โหโอ้โห โอ้โห ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะวันนี้ไปครับผมดอกนี้จ๊อกเข้าให้สวยๆงามเออเอาดิเอาดิครับผมไหลไป ไหลปุยวัยรุ่นเอ้ยจัดไปวัยรุ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยดอก นี้ หมึกแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับผมบอกเลยว่า ขอสามร้อยได้มาเก้าร้อยเลยครับทุกคนบอกเลยเต็มคาราเบลเลยครับทุกท่านนะเออ มาขออนุญาตจัดต่อใส่ต่อเลยละกันทุกคนมาเอ้ยนี่ขอเพิ่มไปเป็นสิบเลยดีกว่านะ ขอเพิ่มไปเป็นสิบเลยดีกว่านะทุกคนนะมาดิเออบอกเลยว่าเล่นตามผม ไม่มีคำว่าไม่ได้เออเดี๋ยวกดลืมลืมบอกไปนะครับผมวันนี้ผมจะไม่มีการซื้อนะ ผมจะไม่มีการซื้อนะครับทุกท่านผมจะเล่นไหลนอกอย่างเดียวเนาะ เอ้ยบอกเลยว่าสูตรนี้ได้ผลแน่นอนทุกคนนี่ bet สิบมา bet สิบปุ๊บขยับไป bet สี่สิบนะครับท่านปังแน่บอกแค่นี้นะครับนี่ปิดเทอร์โบด้วย เปลี่ยน bet หนึ่งทีปิดเทอร์โบหนึ่งทีทุกคนมาจัดไปหมุน auto สิบทีครับผมทุกคน ไปไหลปุย เงียบกริบเลยว่ะ scatter มาไม่มาดอกนี้ ฮึบอ๋อ อุตส่าห์ฮึบให้แล้วเมื่อกี้ไม่มาเนาะอ่ะผมไหลปุยต่อ ไหลปุยต่อทุกคนเฮ้ยหกไม้หกหมุนละ บอกเลยเออบอกเลย bet สิบนี่เราไม่ต้องรอเราจะมีตังค์เท่าไหร่นะครับผม รอแค่จบสิบไม้แค่นั้นพอจะเสียจะได้เอาแค่สิบไม้แค่นั้นพอทุกคนเลยไป bet สี่สิบนะครับผมบอกเลยมาแน่อุ้ยเอาดิครับดอกนี้มาดิสิบมาเท่าแรกอุ้ยเอาดิครับบอกเลยไหลก็ต่อรุยก็ต่อไปฮิ เกือบไปแล้วทุกคนจริงบอกเลยสวยจัดดอกนี้ไปครับผมหนึ่งสองหนึ่งหกทุกคนอีกหกไม้หกหมุน อีกแค่หกไม้หกหมุนทุกท่าน จัดไปงามๆจัดไปงามๆไปอ้าวเข้าไป อุ้ยมาแน่มาแน่ดอกนี้วายแบบนี้ วายแบบนี้สวยไปครับผมเคมาเคมาสวยเฮ้ยมีอะไรต่อหรือเปล่า อุ้ยเอาดิครับไหลปุย ไหลปุยดิเออ เอาดิเออสิมาจังหวะนี้สิต้องมาสิต้องมาอุ้ย อุ้ยเอาดิครับทุกคนเรียบร้อยบอกเลยโอ้เสียดายหมึก เสียดายหมึกมากทุกคนถ้าหมึกแถวแรกมาเมื่อกี้บอกเลยโคตรจะปังเลย ไปครับดอกนี้เบาๆครับผมเออหนึ่งพันสามสิบหกนะครับทุกคน ขออนุญาตจัดต่อเลยดีกว่านะครับอีกห้าไม้ห้าหมุน อีกแค่ห้าไม้ห้าหมุนทุกคนไปครับลุยกันต่อยาวๆก้าวเข้าไป ก้าวเข้าไปดิ เฮ้ยเออดีไงเคมาแล้วไปไปครับหรุนต่อหรุนต่อก็แย่รุนต่อเออหรุนต่อคนที่ไหนเนี่ยไปครับผมไปยาวๆจัดไปยาวๆขออนุญาตจัดมาที่สี่สิบ สี่สิบทุกคน มา จัดสี่สิบเปิดโทโบครับผมสิบหมุนพอ ขอแค่สิบหมุนพอทุกคนมาครับผมไปครับ นะโม พุทธายะไปครับผม ไป <laughs> ทุกคนรู้กันต่อใส่กันต่อยาวๆเอาดิบอกเลยวันนี้ ต้องเกิดต้องเฉิดต้องฉายหน่อยละอ่ะครับผมรุนไปยาวๆนี่ครับผมวายมาหนึ่งที อุ้ยเอาไปเบาๆก่อนเอาไปเบาๆก่อนนี่คือออเดิร์ฟผมเออ ไปผมบอกเลยเดี๋ยวเสิร์ฟจานใหญ่แน่นอนมาดิครับสวย มาดิครับสวย มาดิดอกนี้แหละ ดอกนี้เลยเรียบร้อย รู้แล้วบอกเลยว่ารู้แล้วเออ นี่ไงครับผมบอกเลยโคตรซิ่งเลยครับทุกคนนะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะตูดเดินเป็นของผมอ่ะ เออเขาจะแอคไปหนึ่งทีละกัน เป็นไงล่ะสูตรนี้อ่ะ เป็นไงล่ะสูตรนี้บอกแล้วว่าได้ผลเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ห้าสิบแล้วก็ไปสี่สิบนะครับทุกท่าน เรียบร้อยเอาไปก่อนหนึ่งหมื่นเบาๆ ฮู้ฮู้ไปครับผมต่อยห้าไม้ห้าหมื่น เออเอาแค่ได้เอาแค่ถอนพอแล้วทุกคนนะอย่าไปรูปมากเดี๋ยวราบมันจะหายนะครับท่านไปครับผมรุ้นกันต่อต่อต่อนะ จ้าห้อยอดีตสวยงามเออ เรียบร้อย ไปครับผมอุ้ย มึกมามึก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 โอ้โห ฮู้ เสียได้มึกจะเลยทุกคนมาครับผมดอกนี้ป้าคอยเป็นไงล่ะสี่ร้อยยี่สิบบาทโคตรจะสวยงามพระรามเก้าเลยครับทุกคนนะ ไป อีกห้าไม้ห้าหมื่นพอ สวยๆซิ่งๆขอสองหมื่นไป ขอสองหมื่นไปทุกคนไปครับผมจะได้หรือเปล่า ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเออไปครับผมจะสองโอ้โอ้โอ้โหมาดิดอกนี้แหละเอาดิครับผมไหลไปไหลไปครับผมวัยรุ่นเออเอาดิขี่มาจะสองสวยดิครับอุ้ย อุ้ย อุ้ยบอกเลยว่าบารมีจานจิ้มครับผมเรียบร้อยเออไปครับผมไหลไปอุ้ย อุ้ยสองหมื่นสี่แล้วอุ้ยเอาดิ เรียบร้อยทุกคนเออไม่ไหลไม่หยุดด้วยไหลไม่หยุดด้วยบอกเลยเอองามอุ้ย จบที่หน้าโคตรสวยเลยทุกคนเออ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะดอกนี้บอกเลยว่าเรียบร้อยจ๋า สวยงามมากเออ พอดีกว่าทุกคนขอพอดีกว่าทุกคนนะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินปุยนะครับทุกคนนะเออแค่นี้พอเอาแค่ได้ถอนได้กินขนมพอนะทุกคนนะใครที่ชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับทุกท่านนะเลยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย
ผมแค่เชออัพเพชรมีบัญชีเขียนว่าบารมีพ่อเช้าตุรกีเย็นก็ไปตีกอล์ฟดูไปโตเกียวก็เป็นผัดปีพ่อแต่ว่านาฬิกาเพราะกูใส่จีช็อคพี่ไม่โคตร